สนทนาอู้จ๋ามองเมืองเหนือวันนี้เจ้าคุณผู้ชมจะจวนไปแอล ตีไหนตีใกล้ๆเนี่ยเจ้าบ่ได้จวนไปแอลตีไหนไก่เนาะถ้าเกิดว่าล้อเปิดเมืองหนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยหลายท่านว่าว่าอาจจะเมินไปอีนะเจ้าช่วงนี้ก็เลยจะจวนไปแอลตีจังหวัดลำปูนเจ้าคุณผู้ชมเพราะว่าตีนี้เปิ่นมีการจัดงานเทศกาลโกมแสนดวงถ้าอู้จืองานนี้แล้วหลายคนบอกว่าในปีติบก่อนก่อนที่ผ่านมาเนี่ยเคยไปแอลแล้วแต่บางคนก็ยังบ่เคยไปเตือใครฮู้ว่าการจัดงานปีนี้เป็นจะไดจะยิ่งใหญ่เหมือนปีที่ผ่านมาก็วันนี้ต้องบอกว่าเราได้รับเกียรติจากหนึ่งท่านเจ้าตีจะมาเฮือรายละเอียดกับเฮาถึงการจัดงานนี้แล้วก็จะได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนไปแอลกับโต้ยนะเจ้าเราจะได้อู้จากับทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเจ้าท่านผู้ว่าวรยุทธ์นวรัตน์เจ้าวันนี้จะได้อู้จากับท่านผ่านระบบซูมท่านผู้ว่าสวัสดีเจ้า
ครับ สวัสดีครับ
เจ้าท่านผู้ว่าเจ้าพออู้ถึงจื่องานเทศกาลโคมแสนดวงติเมืองละปูนนักท่องเที่ยวบางคนบอกว่าเคยไปแอวมาละแต่บางคนก็ยังบ่เคยไปเตืออยากจะให้ท่านผู้ว่าอู้ถึงการจัดงานในช่วงที่ผ่านมาจุดเริ่มต้นของการจัดงานนี่เป็นมาจะไดเจ้า
ถ้าพูดถึงจุดเริ่มต้น ก็คงจะเป็นประเพณีทางล้านนานะครับ
เจ้า
ซึ่งในเรื่องของโคมเนี่ย ถ้าหากว่าในช่วงของเทศกาลยี่เป็งหรือว่าเทศกาลลอยกระทงของชาวเหนือของชาวล้านนา ก็จะมีการจัดอย่างต่อเนื่อง บางพื้นที่ก็จะเป็นการลอยกระทงสายบางพื้นที่ก็เป็นการลอยโคมหรือว่าก็จะมีการลอยกระทง
อืม
แต่ว่าจังหวัดลำพูนเราเรามี พื้นเพเรามีการทำงานเรามีการดำเนินงานแล้วก็มีประเพณีที่สำคัญก็คือ จะมีการจุดโคมมีการจุดไฟในช่วงของเทศกาลยี่เป็งหรือว่าเทศกาลสงกรานต์
เจ้า เจ้า
ปกติก็จะจุดไว้ที่บ้านเรือนหรือว่ามาจุดที่วัดมาจุดสถานที่สำคัญ
อ๋อ
เพื่อเป็นการบูชา พระพุทธเจ้าบูชาพระธรรมแล้วก็บูชาพระสงฆ์และที่สำคัญก็เป็นความเชื่อของชาวล้านนาว่า
เจ้า
เมื่อถึงเทศกาล ลอยกระทงหรือว่าเทศกาลยี่เป็งถ้าหากว่าได้มีการจุดโคมได้มีการจุดไฟอย่างสว่างไสวที่บ้านเรือนของตัวเองที่วัดที่สถานที่สำคัญริมน้ำเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตของผู้ที่จุดนั้นมีความโชติช่วงมีความชัชวาลแล้วก็มีความสุขทั้งใน
เจ้า
ชาตินี้หรือก็จะเป็นการ ถวายสักการะและก็เป็นบุญต่อไปในชาติหน้า
อ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่สืบเนื่องต่อเนื่องมากับวิถี
ื ม
ชีวิตวิถีประเพณีของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลำพูนในช่วงของเทศกาลยี่เป็งหรือว่าเทศกาลลอยกระทงก็ทำกันมาตั้งแต่โบราณทำมากันตั้งแต่ยาวนานแล้วจนมาถึงปัจจุบันครับก็ปรับเปลี่ยน
เจ้า
การจุดโคมจุดผางประทีปหรือว่าจุดไฟริมน้ำก็มาเป็นจุดโคมเพื่อสร้างความสวยงามสร้างความสว่างไสวและที่สำคัญก็คือ
อื ม
ทำไปพร้อมๆกันทั้งเมืองเลยจะเห็นได้ว่าในช่วงเวลานี้จากที่จุดไฟกันที่บ้านจุดไฟกันที่วัดจุด
เจ้า
ผางประทีปกันที่สถานที่สำคัญต่างๆก็มาเป็นจุดโคมนะครับทั่วทั้งเมืองจังหวัดลำพูนแล้วก็มีความสว่างไสวนะครับสดสวยสวยงามไปไปทั้งจังหวัดเลยครับก็เป็นการดำเนินการมาตั้งแต่
เจ้า โอ้งาม
โบราณเลยนะครับจนถึงปัจจุบัน
เจ้า งามแต่แต่เลยยังภาพที่คุณผู้ชมหันอยู่หน้าจอนี่เป็นการจัดงานในปีที่ผ่านมาเนาะเจ้าทำผู้ว่า จุดโคมกันแบบว่าไฟนี่สว่างไสวทั่วเมืองเลยเนาะเจ้า
จริงๆแล้วเนี่ย ปีที่แล้วถ้าพวกเราทราบกันดีปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นปีแรกเราก็กังวลกันเพราะปกติเนี่ย
เจ้า
ถ้าเกิดว่าเป็นสัญลักษณ์ของงานประเพณีโคมของจังหวัดลำพูนก็คือเราจะกำหนดเลยว่าเป็นโคมแสนดวง
อืมต้องแสนแก่น
ในปีแล้วพอมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นักท่องเที่ยวหรือว่าประชาชนใกล้เคียงจังหวัดลำพูนเราก็กังวลว่าอาจจะหายไปหรือว่าจะไม่มาแล้วประเพณี
เจ้า อืม
แขวนโคมหรือว่าประเพณีโคมของจังหวัดลำพูนแต่ปรากฏว่าเราตั้งเป้าไว้ว่าปีที่แล้ว ห้าหมื่นโคมก็คงจะมากแล้วเราก็คงไม่หวังมากกว่านั้นแต่ปรากฏว่าปีที่แล้วเกือบ
เจ้า
สองแสน โคม
โอ้
ทั้งสองจุดที่เราได้ เป็นจุดหลักก็คือจุดที่วัดพระธาตุหริภุญชัยกับอีกจุดหนึ่งก็คือที่ลานอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี
เจ้า
สองแห่งนั้นเกือบ สองแสน ดวงกับ สองแสน โคมนะครับก็เกินความคาดหมายมากทั้งที่เรา
อืม
เป็นห่วงว่าจะไม่มีการท่องเที่ยวในช่วงของเทศกาลไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับเพราะฉะนั้นเราประชาชนจะให้ความสนใจมากเลยกับการประเพณีแขวนโคมของจังหวัดลำพูนและถ้าหากว่า
เจ้า
เห็นภาพไปทางสื่อสารมวลชนเห็นภาพไปทาง
เจ้า
เฟซบุ๊ก ทาง ออนไลน์ต่างๆก็จะเห็นได้ว่าล้นหลามสวยงามแล้วก็ตะการตามากครับสำหรับประเพณีแขวนโคมของจังหวัดลำพูนครับ
อืม แสดงว่าช่วงที่ผ่านมาตลอดการจัดงานเราได้รับเสียงตอบรับได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวนักขนาดอนาคตแล้วเจ้าท่านผู้ว่าเรามีมีแพลนไว้จะตั้งชื่องานว่าเทศกาลโคมล้านดวงอีเดก็เจ้า
เป็นไปได้ครับ เพราะว่าที่ผ่านมาที่ผ่านมาตอนแรกเราก็คิดว่าก็คงจะรับนักท่องเที่ยวหรือว่าพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลำพูนเท่านั้นมาแขวนโคมมา เที่ยวในเทศกาลโคมของ จังหวัดลำพูนซึ่งเราก็ตั้งไว้ว่าเป็นโคมแสนดวงแต่พอถึงเวลาจริงๆครับก็เป็นนักท่องเที่ยวไม่ใช่เฉพาะจังหวัดใกล้เคียงไม่ใช่เฉพาะจังหวัดเชียงใหม่
เจ้า อืม
ลำปาง แพร่น่านที่ใกล้ๆเท่านั้นนะครับมีนักท่องเที่ยวเนี่ย ปีที่แล้วครับมาจากนราธิวาสมาจากสงขลา
โอ
มาจากหนอง้คายและที่สำคัญครับเป็นชาวต่างประเทศด้วยนะครับที่มีถิ่นพำนักอยู่ในประเทศไทยอยู่ตามจังหวัดต่างๆเนี่ยประจวบคีรีขันธ์นะครับหรือว่ามาจากขอนแก่นอะไรก็เป็นชาวต่างประเทศ
เจ้า อืม
ก็ให้ความสนใจครับแล้วก็มาร่วมแขวนโคมที่จังหวัดลำพูนเพราะฉะนั้น มีความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยแล้วผมคิดว่าตอนนี้เทศกาลแขวนโคมในประเพณียี่เป็งของจังหวัดลำพูนนั้นก็เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่สนใจแล้วก็
เจ้า
ที่ทราบตอนนี้นะครับพอถึงช่วง ลอยกระทงนะครับนอกจากสถานที่ต่างๆที่คนจากทั่วประเทศอยากจะไปเที่ยวแล้วเนี่ยจังหวัดลำพูนเป็นที่หมายแห่งหนึ่งของการที่จะมาท่องเที่ยวในงานเทศกาลลอยกระทง
เจ้า โอ้โห เจ้า
ของประเทศไทยครับ
และยังปีนี้แล้วเจ้าท่านผู้ว่า ปีนี้เฮาจัดขึ้นหรือยังเจ้าสำหรับเทศกาลโกมแสนดวงเนี่ยเจ้า
เทศกาลโคมแสนดวงเราจัดขึ้นแล้วเริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนะครับก็ตั้งแต่วันศุกร์
เจ้า
วันศุกร์ที่หนึ่งตุลาคม แล้วก็การจัดงานนั้นเราก็เริ่มจัด โดยปีนี้ปกติแล้วเราจะมีพิธีเปิดในการในวันเปิดงานเนี่ยเราจะมีพิธีแห่เราจะมีพิธีบวงสรวงจะมีการรวมคนมีขบวนฟ้อนมีขบวน
เจ้า
เครื่อง สักการะต่างๆนะครับแต่ว่าปีนี้เนื่องจาก
สักการะต่างๆเจ้า
ปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เราก็จัด ตัดพิธีการที่ไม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 ่ใช่ เกี่ยวกับเรื่องโคมเนี่ยออกไปเยอะนะครับแล้วก็แต่ก็เราก็ยังมีพิธีเปิดอยู่ก็เป็นพิธีเปิดภายใน
เจ้า อืม
แค่วันแรกที่เปิดผมก็ไม่ ไม่ทราบเหมือนกันพี่น้องประชาชน เราไม่มีการประชาสัมพันธ์ไม่มีการโฆษณา
เจ้า
แต่พี่น้องประชาชนเยอะมากนะครับเยอะจนเราก็คาดไม่ถึง
โอ้
เปิดประเพณีงานเปิดในวันที่หนึ่งเปิดที่ลานอนุสาวรีย์พระนางจามเทวีปรากฏว่าพี่น้องมารอแล้วก็ผมก็ไปสอบถามก็ไม่ใช่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลำพูนทั้งหมดนะครับก็มาจากจังหวัดข้างเคียง
เจ้า โอ้ เจ้า
เป็นจำนวนมากเลยนะครับแล้วก็เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมแล้วก็จะไป สิ้นสุดวันสุดท้ายก็คือวันลอยกระทงนะครับหรือว่า
เจ้า
งานประเพณียี่เป็งวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ
โอ้แสดงว่านักท่องเที่ยวติมายันตีท่านผู้ว่าว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นคนต่างถิ่นแสดงว่าเปิ้นต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้ของจังหวัดลำพูนเลยนะเจ้าถึงหู้ข่าว
ตอนนี้ทุกวันครับทุกวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากแล้วถ้าหากว่าเป็นวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ นักท่องเที่ยวจะเยอะมากเลยครับมา
เจ้า โอ้
ทั้งที่เรามีกระบวนการในการที่จะคัดกรองมีกระบวนการในการที่จะจำกัดคนที่จะเข้าไปในพื้นที่ทั้งลานอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี
เจ้า
ในพื้นที่วัดพระธาตุหริภุญชัย ปรากฏว่าคนมารอคิวกันเนืองแน่นมากเลยเพราะเราจะ
อืม
จำกัดจำนวนคนเข้าไปทีละกลุ่มนะครับจำกัดจำนวนจำกัดเวลาเข้าไปในแต่ละจุดแต่ก็ปรากฏว่าคนก็มารอคิวแล้วระหว่างรอคิวนั้นก็ไป
เจ้า อืม
จับจ่ายซื้อของไปเที่ยวจุดต่างๆจุดสำคัญของจังหวัดลำพูนนะครับที่อยู่ข้างเคียงก็
โอ้ เจ้า
เราก็กังวลในเรื่องของการ ติดเชื้อหรือว่าการแพร่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ว่ามาตรการต่างๆที่เราได้วางไว้รวมทั้งพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลำพูนเองหรือว่าพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวนั้นให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งเลยในมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
เจ้า
สิบเก้า ในเทศกาลโคมแสนดวงของจังหวัดลำพูนครับ
เจ้าท่านผู้ว่าเจ้าสอบถามเพิ่มเติมแบบน้อยหนึ่งสำหรับไผ่ตีอยากจะไปแขวนโกมนะเจ้าไผ่ตีอยากจะไปแอลงานหันบอกว่าแหมหนึ่งมาตรการของปีนี้ก็คือต้องจองออนไลน์มันก็เจ้า
ใช่ครับเรามีการ จองคิวทางระบบออนไลน์
อ๋อ
ซึ่งเรามี คิวอาร์ Code เผยแพร่ไป ทั่ว ทางช่องทางสาธารณะต่างๆแล้วนะครับก็จะจอง
เจ้า
ยิง คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็เข้าไปจองวันที่จะมา ช่วงเวลาที่จะมานะครับแล้วก็พือถึงวันที่จะ
อ ม
จองไว้ก็มาถึงหน้าจุดนะครับที่ลานอนุสาวรีย์พระนางจามเทวีนะครับแล้วก็มาแสดงคิวที่จองกับทางเจ้าที่ทางเจ้าที่ก็จะจัดเข้าไปว่าช่วงนี้เข้าไป
เจ้า อ๋อ
ยี่สิบนาทีนะครับเข้าไปแล้วก็ไปแขวนโคมไปอธิษฐานไป
เจ้า
กราบพระนางจามเทวีแล้วก็ไปทำการแขวนโคมไปทำการเขียนลงในตัวโคมแล้วก็จะมีปากกาไว้ให้เป็นปากกาเมจิก ด้ามใหญ่นะครับแล้วก็เขียนอธิษฐานเขียนชื่อเขียนนามสกุลเขียนสมาชิกในครอบครัวนะครับแล้วก็ไปแขวนในจุดที่ได้มีแขวนไว้ให้ก็จะเป็นไปตามคิวครับถ้าเกิดว่า
เจ้า อื ม
สละสิทธิ์ไม่มานะครับเราก็จะเลื่อนเลื่อนคิวอื่นขึ้นมาครับแต่ปกติก็จะไม่สละสิทธิ์ครับก็จะมากันตามเวลา
อ๋อ <laughs> ต้องอยากไปอยู่แล้วนะเจ้า
แล้วก็ มาแล้วนะครับก็ยังไม่อิ่มใจยังไม่หนำใจนะครับเดี๋ยว วันต่อไปก็มาอีกก็จองคิวแล้วก็มาอีกนะครับแต่ว่าเรามีความจำเป็นครับเราต้องจำกัดจำนวนการเข้าไปในพื้นืที่นะครับเพราะว่า
มา <laughs> เจ้า อ ม
จะได้ถ่ายรูปกันได้อย่างเต็มที่จะได้ไปกราบพระนางจามเทวีจะได้ไป
เจ้า อืม
อธิษฐานไปเขียนไปแขวนโคมกันอย่างเต็มที่ไม่ต้องกังวลนะครับแล้วก็ในช่วงเวลาที่เข้าไปนั้นท่านสามารถที่จะถ่ายรูปปีนี้ ทางเทศบาลเมืองลำพูนครับได้มีการจัดทำสวนดอกไม้สวยงามมากเลยครับเป็นสวนดอกไม้นะครับแล้วก็จะเพิ่มแต่ละสัปดาห์ก็จะเพิ่มทีละจุดทีละจุดพอื
เจ้า อ ม
ถึงวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนเนี่ยสวนดอกไม้ก็จะเต็มลานอนุสาวรีย์พระนางจามเทวีแล้วก็ตอนนี้ครับส้วยสดงดงามมากสวนดอกไม้นั้นก็จะประดับด้วยไฟนะครับทั้งสีของดอกไม้แล้วก็มีไฟต่างๆนั้นก็ทำให้
โอ
บริเวณลานอนุสาวรีย์พระนางจามเทวีรวมทั้งบริเวณลานของวัดพระธาตุหริภุญชัยสว่างไสวสวยสดงดงามนอกจากโคมแล้วนะครับก็ยังมีการจัดสวนดอกไม้ต่างๆที่สวยงามดึงดูดใจนะครับแล้วก็ดึงดูดสายตาของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากครับ
เจ้า เจ้าฟังท่านผู้ว่าอู้จะอีแล้วไข่ไปแอลตอนนี้เลยเจ้าท่านผู้ว่าเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวท่านไหนที่อยากจะไปจองคิวไปก่อนนะเจ้าคุณผู้ชมจองผ่านออนไลน์
ครับยินดีครับ
คิว อาร์ Code เดี๋ยวเอาขึ้นตรงหน้าจอให้คุณผู้ชมสแกนแล้วก็จองกันเข้าไปก่อนจะได้เข้าไปชมตามคิวเจ้าหน้าที่ก็จะมีการจัดเวลาจัดคิวอย่างฮือโต้ยนะเจ้าท่านผู้ว่าเจ้าแหมเรื่องหนึ่งนอกจากความเชื่ออย่างต่างๆแล้วการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วเรื่องของรายได้เจ้าคนในชุมชนเองตีนี่เนี่ยคนส่วนใหญ่เปิ่นกระทำโกมขายฮื้อกับงานนี่เหมือนกันมันก็เจ้า
ครับ ครับ โดยโดยตรงเลยครับก็คือทางวัดพระธาตุหริภุญชัยแล้วก็ทางเทศบาลเมืองลำพูน
อืม
เราไม่ได้ไป จ้างทำโคมที่ไหน เราไม่ได้ไปจ้างให้
เจ้า
โรงงานให้ห้างร้านที่ไหนทำโคมครับ นโยบายสำคัญของวัดพระธาตุหริภุญชัยของเทศบาลเมืองลำพูนก็คือจะให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดลำพูนมีรายได้จากเทศกาลโคมแสนดวงของจังหวัดลำพูนครับ
เจ้า
เรามีการส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็น พี่น้องทั่วไปที่ว่างจากการทำงานหรือในช่วงนี้ไม่มีงานทำผู้สูงอายุ เด็กนักเรียน ผู้ดูแลผู้พิการหรือแม้แต่ผู้พิการเองนะครับ
เจ้า
นอนเนี่ยผู้พิการนอนลุกไม่ได้เนี่ยก็ นอนทำโคมนะครับ
โอ้เจ้า
ขึ้นรูปไม้ไผ่เอากระดาษสามาแปะหรือบางทีถ้าเกิดเป็นโคมใหญ่ก็ใช้ผ้าดิบนะครับก็เป็นการสร้างรายได้มากเลยพอทำเสร็จแล้วก็มาขาย
เจ้า
คืนให้กับทางวัดพระธาตุหริภุญชัย
อืม
ให้กับทางเทศบาลเมืองลำพูนนะครับแล้วก็ไม่ต้องลงทุนอะไรเพราะทางวัดพระธาตุหริภุญชัยกับทางเทศบาลเมืองลำพูนนั้น จัดอุปกรณ์ไปให้ไม่ว่าจะเป็นไม้ไผ่ไม่ว่าจะเป็น
อื ม
กระดาษสาหรือผ้าดิบรวมทั้งกาวแป้งเปียกต่างๆนะครับเชือกต่างๆนั้นจัดไปให้เลยแล้วก็
เจ้า
เมื่อทำแล้วนะครับก็นำมาขายแล้วก็จ่ายเป็นเงินให้กับผู้ประชาชนทั่วไปให้กับผู้พิการผู้ด้อยโอกาสผู้ดูแลผู้พิการเด็กตัวเล็กตัวน้อย
โอ
มีรายได้นะครับบางคนนี่
้เจ้า
ปีหนึ่งนี่ก็คือ รอเทศกาลโคมเพื่อที่จะมีรายได้ดูแลตัวเองเป็นหลักหมื่นขึ้นไปนะครับในการทำยิ่งนักท่องเที่ยวมามากแขวนมากรายได้ก็จะ
เจ้า นักขึ้นเหรอเจ้า
ตก กับพี่น้องประชาชนครับโดยตรงเลยครับอันนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยครับ
โอ้ต้องชื่นชมต่างจังหวัดแต่แต่เจ้าอย่างตีท่านผู้ว่าบอกว่าอุปกรณ์อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือไม้ไผ่ไอ้อย่างเฮาเกียมไว้ฮื้อหมดเลยเอาไปฮื้อถึงตีเลยนะเจ้าเจ้าบ้านก็มีหน้าที่ประกอบเป็นแกน
ครับ แล้ว ครับ ประกอบฮะ อีกนิดนึงครับเรามี สถาบัน สลาเล่าเรืองของจังหวัดลำพูนนะครับ
อืม เจ้า
สถาบันนี้เป็นสถาบันที่ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมหัตถกรรมพื้นบ้านของจังหวัดลำพูนเราก็จะมีการสอนเรื่องการทำโคมนะครับมีวิทยากรซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้าน มาสอนให้กับผู้ที่เป็นแกนนำเป็นครูกอที่จะไปถ่ายทอดให้กับคนในหมู่บ้านในชุมชนไม่ใช่เฉพาะใน เทศบาลเมืองไม่ใช่เฉพาะในอำเภอเมืองนะครับ
เจ้า
มาจากทุ่งหัวช้างมาจากลี้มาจากบ้านโฮ่งจากแม่ทาเนี่ยก็มาศึก้ษามาเรียนได้แล้วก็สามารถที่จะนำโคมนั้นไปประดิษฐ์นะครับแล้วก็มา
โอ
ส่งต่อให้กับทางวัดพระธาตุแล้วก็ทางเทศบาลเมืองลำพูนเพื่อเป็นรายได้นะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในเรื่องของเศรษฐกิจกับเทศกาลโคมแสนดวงนอกเหนือจาก ที่พักนอกเหนือจากอาหารถ้าเกิดอาหารนี่โต้รุ่งนะครับโต้รุ่งที่หลังข้างลาน อนุสาวรีย์พระนางจามเทวีนะครับพอช่วงของเย็นๆนะครับพอนักท่องเที่ยวมาเนี่ยเต็มหมดครับ
เจ้า โอ
เต็มผู้ทั้งมาซื้อกลับนะครับทั้งนั่งรับประทานนะครับหรือระหว่างรอคิวที่จะเข้าไป
้
ที่ลานเจ้าแม่เข้าไปที่วัดพระธาตุหริภุญชัยเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวมารอเยอะมากมานั่งทานอาหารนะครับ
เจ้า
หมูทอด ก๋วยเตี๋ยวนะครับผัดไทยเยอะแยะมากมายนะครับ
โอ้โหมีหลายอย่างเนาะเจ้า
เป็น เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นรายได้ของ พี่น้องประชาชนของพ่อค้าแม่ค้านะครับของ โรงแรมที่พักนะครับวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดเข้ามาในจังหวัดลำพูนเพื่อมาเทศกาลโคม
เจ้า
แสนดวงบางท่านก็ไม่กลับครับค้างคืนแล้วก็เข้าไปพักในโรงแรมในที่พักต่างๆก็เป็นการเพิ่มรายได้ตอนนี้ช่วงเวลานี้ครับโรงแรมต่างๆนั้นยอดการจองยอดการพักนั้นสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
เจ้า โอ้จะหันได้ว่าการจัดงานแต่ละปีที่ผ่านมา ก็มีการส่งเสริมมีการสร้างรายได้ให้คนหลายกลุ่มเหมือนกันนะเจ้าท่านผู้ว่าเจ้าอย่างปีนี้เองเจ้าเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด
ครับ
สิบเก้า เนี่ยต้องยอมรับว่านักท่องเที่ยวต่างชาติ หรือว่านักท่องเที่ยวที่อื่นอาจจะเข้ามาน้อยเฮามีการคาดการณ์ไว้ก็เจ้าปีนี้จะมีเงินสะพัดอีละกันเจ้าในจังหวัดลำพูนนี่ประมาณเท่าใดเจ้า
ถ้าพูดถึง รายได้นะครับผมคิดว่าการจัดงานของเราเนี่ยนะครับเรามี ถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน
เจ้า
ซึ่งถ้าหากว่าดูจากเมื่อคืนนี้ที่ วันเมื่อ เย็นวันอังคารนะครับ ขอโทษครับเย็นวันจันทร์ที่ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอก ท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านได้มาแถลงจะมีการให้นักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศได้โดยไม่ต้องกักตัวกรณีที่มีการฉีดวัคซีนครบตามกำหนดแล้วแล้วก็มีการตรวจผลตรวจ
เจ้า เปิดเมืองนะเจ้า
อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับเป็นลบไม่มีการติดเชื้อเนี่ยก็เข้ามาแล้วก็มีการเดินทางท่องเที่ยวได้อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งครับที่จะเป็นการส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างชาติจะเข้ามาในพื้นที่จังหวัดลำพูนเพราะฉะนั้นในปีที่แล้วนะครับไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือว่าไม่มีการเดินทางท่องเที่ยวของคนไทยนะครับปรากฏว่าโคมแสนดวงยังเป็นโคมเกือบสองแสนดวงนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้การท่องเที่ยวที่มีการเปิดกว้างนักท่องเที่ยว
เจ้า เจ้า
ทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างประเทศกลับเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าโคมสองแสนดวงนี้คงจะไม่พอแล้วคงจะต้องยอดโคมจะต้องมาก ในเรื่องของยอดการใช้จ่ายทั้งในเรื่องของ โคมนะครับก็ลองคิดดูครับว่าโคม ตีซะว่า นะครับ
เจ้า
นะครับโคมแสนดวงนะครับราคา ยี่สิบห้า บาทนะครับราคา ยี่สิบห้า ตีสักสามสิบ บาทเพราะมีทุกไซส์ครับยี่สิบห้า บาทสามสิบ บาทห้าสิบ บาทสองร้อยบาทนะครับมีมีหมดเราตีซะห้าสิบ บาทนะครับก็คูณเข้าไปครับว่า
เจ้า
แสนดวงนะครับคูณสามสิบบาทนะครับ
โอ้ถือว่าสร้างสร้างรายได้มหาศาลเลยเนาะเจ้า
ก็ เป็นเงินเท่าไหร่แล้วในเรื่องของเฉพาะโคมนะครับแล้วก็รายได้ของประชาชนที่ ย้อนกลับไปถึงมือ ของประชาชนนะครับในการประกอบโคม อันนี้ไม่นับรวมโรงแรมที่พักที่จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาพัก ไม่นับรวมร้านอาหารนะครับ
เจ้า
ที่จะมีคนเข้าไปนั่งดื่มนั่งกินไม่นับรวม
เจ้า
ร้านค้าที่มีการขายของนะครับ หรือว่าขาย ผ้านะครับ ขายหัตถกรรมพื้นบ้านต่างๆของจังหวัดลำพูน หรือว่าในกาดหัวมุงหน้าวัดพระธาตุเนี่ยครับ ก็จะมีคนเข้าไปจับจ่ายซื้อของ
เจ้า
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราคำนวณในเรื่องของรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนให้กับผู้ประกอบธุรกิจการค้านะครับ หรือว่าพ่อค้าแม่ค้านะครับ ผู้ที่ประกอบอาชีพในเรื่องของการทำหัตถกรรมต่างๆแล้วเนี่ยจะกลับคืน เป็นจำนวนมหาศาลนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชน
มหาศาลเจ้า ต้องบอกว่าการจัดงานในเตือนนี้พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดลำพูนเองก็จะมีการสร้างรายได้มีการกระจายรายได้ไปสู่ทุกกลุ่มคนตัวนะเจ้าท่านผู้ว่าเจ้าวันนี้เสียดายเวลาน้อยไปน้อยเจ้าท่านผู้ว่าก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวไปแอลกันแหมรอบหนึ่งนะเจ้าสำหรับเทศกาลโคมแสนดวงตีเมืองละปูนจัดขึ้นไปจนถึงวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้นะเจ้าวันนี้ขอบคุณนักๆเจ้าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดละปูนท่านวรยุทธ์นวรัตน์เจ้าผู้ว่าขอบคุณเจ้า
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เจ้าคุณผู้ชมก็เชิญชวนกันไปแอร์หอมเตือนหนึ่งสำหรับเทศกาลนี้งานสำคัญของจังหวัดละปูนนะเจ้าเทศกาลโก้มแสนดวงตีเมืองละปูนจัดขึ้นยาวไปจนถึงวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้ที่สำคัญภัยที่จะไปบดีลืมจองคิวผ่านทางออนไลน์ก่อนนะเจ้า ช่วงนี้ปิ๊กไปส่งใต้ครับสองพิธีกรกันต่อเลยเจ้า
เจ้าขอบคุณจัดนักเลยเจ้าคุณสมัชยานอลานะเจ้าได้อุจากับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดละปูนถึงเทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองละปูนนะเจ้าอ่ะใครตีอยากจะไปสะดวกวันไหนยังจะได้เกาะไปแอลกันได้ลงทะเบียนกันตัวเนาะ
เจ้า บ่ได้ลืมที่จะต้องตามมาตรการที่เปิ้นวางเอาไว้โดยกันละกันนะเจ้าข้าเจ้านี่ก็จะไปแขวนโกมนะเจ้าชีวิต
แม่นเจ้า
ความรัก การงาน
ขอนักไป
การเงิน
ขอนักไปเจ้า
สุขภาพต้องเอาไปต้องต้องกี่โกมอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปขึ้นก่อนละกันคุณผู้ชมเจ้าได้